และสุดท้ายครับ อันดับ1 เชลซีใช้เงินไป 329 ล้านยูโรโอ้โหเยอะมาก มากันที่อันดับหนึ่งในตลาดรอบนี้นะครับ คงเป็นทีมไหนไปไม่ได้ครับ นอกจากเชลซีครับ พวกเขาเนี่ยโอ้โหใช้เงินไปถึง 329 ล้านยูโรนะครับ โดยพวกเขานะครับได้เจ้าของใหม่บวกกับผู้จัดการทีมคนใหม่ พร้อมสร้างอนาคตของทีมใหม่นะครับด้วยการซื้อผู้เล่นหน้าใหม่เข้ามาเสริมทัพมากมาย โดยเน้นไปที่ดาวรุ่งครับ คนแรกก็จะเป็นมิไคโลมูดริกที่คว้าตัวมาด้วยค่าตัว 70 ล้านยูโร ถัดมาก็จะเป็นเบอร์นัวบาดิยาชิลกองหลังจากโมนาโก ในสนนราคา 38 ล้านยูโร ต่อด้วยโนนี่มาดูเอเก้แนวรุกจาก PSV 35 ล้านยูโร และมาโลกุสโต ฟูลแบ็กจากลียงค่าตัว 30 ล้านยูโร ส่วนดีลสุดท้ายพวกเขาคว้าตัวกองกลางดาวรุ่งแชมป์โลกป้ายแดง อย่างเอนโซ เฟร์นันเดสจากเบนฟิก้า พร้อมสถาปนาเป็นนักเตะที่